ก่อนจะดูภาพสำคัญขอให้เปิดหน้าน้องการ์ตูนกับน้องปฏิพลเนี่ยนะฮะน้องการ์ตูนเป็นผู้หญิงคุณผู้ชมฮะกับเพื่อนเขาเนี่ยเป็นสาวสองก็คือน้องปฏิพลสองคนนี้คุณผู้ชมฮะเขาขับรถเข้าไปในซอยที่ลำปางนี่อันนี้คือ น้องการ์ตูนกับน้องปฏิพลเนี่ยนะฮะปรากฏว่าในระหว่างที่น้องสองคนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยเข้าไปสวนกับรถเก๋งซึ่งในรถเก๋งเนี่ยมันก็จะมีคุณลุงกับคุณป้าสองคนอยู่ในเก๋งแล้วน้องเนี่ยเหมือนกับรถเนี่ยจะโดนเบียดน้องก็เลยอุทานเป็นภาษาเนี่ยบอกเฮ้ยขับอะไรวะเนี่ย
น้องนั่นการ์ตูน
พอน้องอุทานเสร็จปั๊บหลังจากนั้นมันไม่จบฮะลุงกับป้าเนี่ยเข้าใจว่าคงโมโหหรืออ่านปากน้องแล้วไปเข้าใจผิดก็เลยเหมือนขับรถตามน้องเข้ามาที่หอแล้วหลังจากนั้นลุงเนี่ยนะฮะก็เข้ามาเปิดศึกกับน้องคุณผู้ชมดูนะฮะคุณลุงคนนี้ทำยังไงเปิดตัวที่หนึ่งก่อนลุงเดินเข้าไปหาน้องแล้วพยายามจะถามว่าเอ้ยนี่ตอนนี้น้องเข้าหอมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนั้นลุงเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชาย
อายุเยอะแล้ว
เดินมาพร้อมกับเมียก็คือคุณป้า
นี่มาแล้วค่ะ
แล้วลุงถามว่าเฮ้ยเมื่อกี้มึงพูดอะไร แต่ลุงยังไม่ทำอะไรเด็กผู้หญิงกับสาวสองนะฮะ นี่เหมือนจะเข้าไปหาเรื่องแต่ภาพเนี่ยมันจะไม่เห็นตอนแกเถียงกันแล้วสักพักหนึ่งนี่เมียตามมาแล้วนะฮะเมียของลุงนะฮะ
แต่ด่าก่อน มาห้ามค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะลุงเข้าไปยืนชี้หน้าเด็กผู้หญิงกับสาวสองหลังจากนั้นตัวที่สองฮะลุงเหมือนจะเดินออกทีมงานเปิดตัวที่สองฮะนี่เหมือนจะกลับแต่ก็ไม่กลับอีกคุณผู้ชมดูนะฮะเหมือนจะหันกลับไปยังด่าไม่หยุดฮะแล้วจะเงื้อมือจะตบเด็กผู้หญิงกับสาวสอง เดี๋ยวดูดีๆนะฮะเห็นไหม เห็นไหม
โอ้โหท่าเดิน
นี่
อาดเลย
ชุดดำเนี่ยเป็นสาวสองใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น้องสาวสอง ส่วนทางซ้ายมือคือน้องผู้หญิงคือน้องการ์ตูนเมียบอกไปกับพี่กลับกลับกลับอย่าไปทะเลาะอะไรกับเด็กเลย ตัวที่สามอันนี้สำคัญฮะลุงไม่กลับฮะ แล้วลุงปรีตบน้องผู้หญิงเลยคุณผู้ชมดูนะฮะแล้วที่มันชุลมุนก็ปรากฏพอลุงตบน้องผู้หญิงดูนะฮะ
นี่เสื้อขาวผู้หญิงนะคะ
น้องสาวสองเนี่ยก็เป็นผู้ชายเดี๋ยวน้องจะคืนฮะดูฮะเปิดภาพไปเรื่อยๆบีบคอน้องผู้หญิงแล้วนะฮะ ดูดิเห็นไหมว่าจะตบกระเทยฮะนี่ต้องสู้ฮะ โอ้แกสาวหมัดไม่สนใจเลยว่าเขานี่เห็นไหม
โอ้โห
โดนเอาคืนเดี๋ยวดูฮะ น้องเสื้อโอ้โหต่อยน้องแบบไม่ปานโอ้โหเฮ้ยดูมันต่อยดิ นี่ฮะ นี่
เมียก็ห้ามอยู่นะ
เมียห้ามนะฮะ ต่อให้เขาจะเป็นเพศอะไรก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาโดยเฉพาะไปตบผู้หญิงเปิดภาพไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ดู น้องสาวสองคือเสื้อดำ
ใช่
ดูลุงนะฮะ จากแค่รถเนี่ยจะไปเบียดรถเด็ก
เมียพากลับบ้านค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่ ล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับทางด้านน้องการ์ตูน
น้องการ์ตูนก่อน
คุณผู้ชมฮะเราก็ถามบอกการ์ตูนมันเกิดอะไรขึ้นการ์ตูนบอกพี่เอาจริงมันมีคลิปต้นเรื่องก่อนที่หนูจะโดนจิกหัวอย่างนี้นะตอนที่ขับรถ
ใช่ค่ะ วงจรปิดที่เราได้มาตรงถนนใกล้ๆกันกับหอตรงนี้นะคะ คือน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มา2คนอย่างที่บอก แล้ววงจรปิดตรงถนนเนี่ยมันจะมีรถเก๋งของคุณลุงท่านนี้ที่ขับสวนกันมา
สีดำ
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งคือเข้าใจว่าลุงเองเนี่ยเป็นคนเบี่ยง เนื่องจากว่ามีคนที่เดินอยู่ตรงทางเท้านี่คือน้อง แล้วก็เดี๋ยวรถของลุงจะเป็นคนคันที่ขับแล่นสวนมาคือคันนี้ไอ้จังหวะตรงนี้เนี่ยลุงเนี่ยพอเลยไปแล้วเหมือนกับสวนน้องไปแล้วปุ๊บถอยหลังกลับมาพอเมื่อกี้ที่ขับไปเนี่ยเข้าใจว่าได้ยินเสียงน้องพูดลอยๆบอกเฮ้ยขับยังไงหลังจากนั้นรถเก๋งถอยเลยค่ะถอยตามโอ้ขับเร็วด้วยนะ
เอา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จะตามอ่ะ
ลุง นี่ลุงแบบไม่ลดลาวาศอกเลยนะ
ถอยกรูดเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ขับตามน้องไปเลยอ่ะคุณผู้ชมดูลักษณะการถอยของมนุษย์ลุงเนี่ยนะฮะแกขับ
อันนี้ย้อนให้ดูนะ
แล้วเด็กไม่ได้ด่าหยาบนะเด็กบอกขับรถอะไรวะเนี่ยแล้วดูมนุษย์ลุงตามอย่างนี้เลยฮะ
ดูดิ ถอยปรูดเลยแล้วก็รีบขับตามน้องเข้าไปที่หอพัก
โอ้โหเฮ้ย
วงจรปิดตรงนี้คือปฐมบทนะคะตอนที่ขับสวนกันหลังจากนั้นมุมที่เข้าไปที่หอพักคือลุงแบบซิ่งไปเลยไม่รู้โมโหอะไรนักหนาคุณผู้ชมดูนะ
เฮ้ย คำว่าเด็กมันพูดว่าขับอะไรวะเนี่ย
น้องขับมาปกติค่ะน้องสีเขียวขับมา
โอ้โหเฮ้ย
น้องเข้ามาปุ๊บลุงดิฟมาเลยค่ะ
ลุงโอ้โหเฮ้ย
พุ่งเข้าไปเลย
ดีนะไม่ชนเด็กคือวันนี้เราถามทางด้านของน้องบีมเนี่ยนะครับผู้ชมฮะบอกน้องบีมกับน้องการ์ตูนเอาการ์ตูนก่อนก็ได้การ์ตูนเองก็เล่าให้ฟังบอกพี่ตอนที่มันขับสวนกันมาหนูพูดว่าโอ๊ะบ้าพ่าย แปลว่าเฮ้ยไอ้นี่ นี่ฮะตอนที่สวนกันแล้วก็พูดต่ออีกว่าเฮ้ยไอ้นี่ บ้าพ่ายนี้ขับรถจะได
บาพาย บาพายบาพายบาพายคือ
ขับรถจะไดแปลว่าขับรถอะไรนี่
ขับรถยังไง
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามภาพเลยนะฮะรถสีดำเนี่ยก็เลยถอยปลูดกลับมาล่าสุดเนี่ยภาพตอนที่จะตบเด็กเนี่ยนะฮะลุงพูดว่าอีเด็กนี่มันปากดีต้องตบให้เลือดออกไหมหนูก็เลยถามบอกลุงลุงขับรถอย่างนี้หมายความว่ายังไงลุงก็จิกคอเลยบีบคอแล้วก็ชกฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเอาไปว่าน้องทั้งสองคนแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วฟังเสียงน้องดูหน่อยฮะ
ตัวก็มีหัวค่ะ ตรงเนี้ยที่เขาตบเข้ามาแล้วข้างหลังนี่แล้วคอนี่เมื่อวานเจ็บนิดนึงแต่ว่าวันนี้ก็ดีขึ้นใช่ค่ะ แต่จิตใจอะมันยิ่งกว่านั้น
ดีนะ มันยังไง
เมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลยค่ะแบบ
อืม
ปกติหลับถ้าได้หลับมันคือหลับเป็นตายเนาะแต่อันนี้คือแบบมันใจมันกระวนกระวายค่ะแบบกลัว สะดุ้งแบบ เอ้ย แบบ
คือภาพมันติดตา
ใช่ค่ะแบบหนูก็ไม่เคยเนาะแบบเอาจริงๆคือพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำแบบนี้เขามีด่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มาลงไม้ลงมือกับเราอะ
ล่าสุดน้องบีมฮะคุณปฏิภาณคนที่ขอสวนคืนบ้างฝ้าย
ตอนนั้นนะคะก็เหมือนกับคุมเชิงอยู่ไม่คิดว่าลุงจะกล้าทำโอ้ยน้องก็เหมือนเด็กผู้หญิงเหมือนกันนะเนี่ย คือไม่คิดว่าคนแก่เนี่ยจะกล้าทำเพราะเพื่อนเป็นผู้หญิงแล้วของเต็มไม้เต็มมือสุดท้ายช็อตที่คุณผู้ชมเห็นคือลุงเนี่ยบีบคอเพื่อนตัวเองเลยตัวของน้องบีมหรือว่าปฏิพลเองก็บอกโห ทำแบบนั้นได้ยังไง เจ้าตัวก็เลยเข้าไปสู้แทน เพราะยังไงก็ร่างกายเราก็เป็นผู้ชาย แต่จริงๆน้องอายุ 20 นะคะ โดนต่อยไป 3 หมัด ตอนนั้น skill การต่อสู้ไม่มี
โอ้โห
มีแต่สัญชาตญาณ
นี่ นี่ฮะตอนที่น้องเดี๋ยวอันนี้เห็นไหมตอนสาวใส่น้องชุดดำเนี่ยแหละนะฮะเนี่ยฮะ
โอ
น้องก็เป็นผู้หญิงแล้วแหละตอนนี้ถูกไหมฮะ
้ตาย ใช่
น้องก็สู้ตาลุงนี้ไม่ได้ฟังเสียงน้องหน่อยฮะ
ต่อสู้เคยเรียนต่อสู้มาบ้างไหม
<chuckles> ไม่เคยเลยค่ะพี่
อืมไม่ได้มีเชิงมวยอะไร
ไม่เคย ค่ะไม่เคยมีเชิงมวยอะไรมาก่อน
ตอนนั้นคือใช้สัญชาตญาณเลย
ค่ะสัญชาตญาณ
อืมอยากให้ผู้ก่อเหตุมาขอโทษไหม
อยากมากๆเลยค่ะตอนนี้คือแบบ หนูจะดำเนินคดีแบบ ให้ถึงที่สุดยังไงแบบหนูไม่ยอมทางบ้านหนูก็ไม่ยอมทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยอมค่ะทั้งพี่หนูและหนู
ถ้าเขาขอโทษให้อภัยไหม
<chuckles> มันก็ยังไงยังไงอยู่ค่ะพี่แบบ ค่ะ
อยากบอกอะไรเขาหน่อยไหมเผื่อเขาก็ตามติดตามข่าวอะไร
อย่าไปทำแบบนี้กับใคร แบบยังไงก็ตามจะคนสนิทไม่สนิทแต่อย่าไปทำกับใครถึงคุณจะ
ทั้งหมดนี้แจ้งความแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ